สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเลาะเบิ่งข้าวโพด ว่าสิมี ศัตรูหรือว่าหนูมากินข้าวโพดบ่ เพราะว่าทางใต้มันเริ่มสิรกแล้ว พายุเข้าหญ้ามันก็เลยยาวไว ก็เลยมาสำรวจป่าข้าวโพดลองเบิ่งก่อน ว่าสิมีอิหยังมากินบ่ ถ้ามีก็สิได้ จ้างเพื่อนเพื่อนมา เอามาทำรุ่นป่าข้าวโพด เอาเกี่ยวมา เกาะ ให้มันแปน เพราะว่าช่วงนี้ข้าวโพด เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกคัก ข้าวโพดก็สิออกหน่อแล้วเนาะค่ะเนาะ ย่างไปเบิ่งก่อน นี่ หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้ว นี่จ้ะ ข้าวโพดก็สิเริ่มออกหน่อแล้วเด้ หญ้าก็ขึ้นหลายแล้ว เบิ่งเนาะค่ะ ถ้าหม้องใดมันรกหนูก็สิมากิน เราต้องเฮ็ดพื้นมันเป็นแปลนไว้ก่อน เพราะว่ามันติดกับ พื้นที่ภูเขา พื้นที่ที่ใส่ข้าวโพดนี่ก็ เป็นพื้นที่ของ จังหวัดเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นพื้นที่ของสปก.ที่เพิ่นให้สิทธิ์ทำกิน จ้ะเบิ่ง ข้าวโพด อ๋อ แหวนดีอยู่ดอกเว้ย หนูบ่ทันได้มาใกล้อยู่ จ้ะ เพราะว่าเราเฮ็ดพื้นมัน แหวนมัน ย่างไปเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีแนวมากินมันก็สิ ผลผลิตเราก็สิเสียหาย ไป เลาะเบิ่งก่อน โอ้ ตรงนี้แหม ฝนแห้งหลายขี้ดินมันไปนำน้ำหมดแล้ว นี่ค่ะ เป็นร่องลึกเลย นี่ค่ะ บ่ทันได้มีแนวมากินดอก ฝักยังดีๆอยู่ แค่นี้เนาะค่ะเนาะคลิปนี้เนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ ดิฉัน เจ๊ภัคป่าข้าวโพดแน่เด้อค่ะ ขอบพระคุณค่ะ